คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นเลข เซียมซี ที่อาจารย์ดุ่ยภรัณได้ไปเสี่ยง เซียมซี ที่วัดแห่งหนึ่งนะครับเราไปดูกันครับว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างครับล่าสุดอาจารย์ดุ่ยภรัณได้โพสต์ภาพผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพร้อมทั้งระบุข้อความว่าโอ้ยร้อนร้อนกว่าจะเข้าได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเอาบุญมาฝากครับแล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วแต่โชควาสนาสาธุอาจารย์ดุยบอกว่าร้อนกว่าจะเข้าได้แล้วก็เอาโชคมาฝากแล้วแต่บุญแต่วาสนาของใครของมันนะครับเราไปดูกันครับว่าอาจารย์ดุยภรัณจะให้โชคให้ชัยกับเราอะไรกันบ้างครับนี่ครับอาจารย์ดุยภรัณก็ไปเสี่ยงเซียมซีครับท่านผู้ชมโชว์เลขไม้เซียมซีที่เสี่ยงได้นะครับมีสองไม้ครับไม้แรกเป็นเลขห้าไม้ที่สองเป็นเลขเก้าครับได้เลขมาสองตัวครับท่านผู้ชมได้เลขห้ากับเลขเก้ามานะครับอาจารย์ดุยภรัณก็อยู่ที่ข้างหลังรู้สึกว่าจะเป็นวัดดำเนินนะครับท่านผู้ชมครับไปเสี่ยงเซียมซีที่วัดดำเนินได้โชคมามาฝากท่านผู้ชมครับได้เลขห้ากับเลขเก้านะครับอาจารย์ดุยภรัณก็บอกว่าแล้วแต่โชควาสนานะครับก็เป็นเลขที่สวยเลยทีเดียวครับเลขห้ากับเลขเก้าและยังมี เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกว่าเลขเก้ากลับเป็นเลขหกได้นะครับอย่างนั้นก็จะเป็นห้าเก้ากับห้าหกได้ครับท่านผู้ชมอาจารย์ดุยภรัณก็มาให้โชคให้ชัยกับเราแล้วนะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ดุยภรัณมากๆนะครับที่ให้เลขสวยๆมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขเสี่ยงเซียมซีของอาจารย์ดุยภรัณห้าเก้าทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ